เราก็จะได้จบปัญหานี้กันสักที ดีไหม
พูดแล้วห้ามคืนคำนะคะ
จ้า
ฉันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ แล้วฉันผิดอะไรอ่ะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
คุณ วันจันทร์หน้าก็งานวันเกิดแม่คุณแล้ว พรุ่งนี้เราไปหาซื้อของขวัญให้แม่กันดีไหม
พรุ่งนี้ผมไม่ว่างอ่ะ
แล้ววันอาทิตย์ล่ะ
วันอาทิตย์ก็ไม่ว่าง
แล้วคุณจะว่างวันไหนเนี่ย
ช่วงนี้ผมไม่ว่างเลยจบนะ
นี่คุณ นั่นมันงานวันเกิดแม่คุณนะ ทำไมคุณถึงใจดำกับแม่ได้ขนาดนี้เนี่ย คุณ คุณ
โอ๊ย เลิกบ่นสักทีได้ไหมอ้าวคานว่ะ วันเกิดก็วันเกิดแม่ผม คุณไม่ต้องยุ่งก็ได้นะ ไม่มีใครว่าคุณหรอก
ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อนเลยนะ
ฮัลโหล จ้า จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวรีบไปหาเลยนะ คิดถึงพี่ไหมจ้าที่รัก
ไม่ต้องเลย กว่าจะมาได้
เอ้า พี่ก็รีบมาแล้วนะ
นี่คือรีบแล้วเหรอ นึกว่าจะไม่มาแล้วซะอีก
มาสิจะไม่มาได้ไง คิดถึงใจจะขาดอยู่แล้ว พี่ว่า เลิกงอแงเถอะนะ แล้วเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันไหม
เดี๋ยวก่อนพี่ พี่ต้องตอบหนูมาก่อน
ตอบเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องอีแก่นั่นไง พี่จะเลิกกับเขาได้ยัง
โธ่ที่รัก ให้เวลาเขาหน่อยสิ พี่กับเขาแต่งงานมาก็หลายปีแล้วนะ อีกอย่าง จดทะเบียนสมรสแล้วด้วย แต่หย่ากันทั้งที มันก็ต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันยุ่งยาก ให้เวลาพี่หน่อยนะ นะนะนะ ถึงพี่กับเขาจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน พี่ก็ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าสนใจเขานะ นะให้เวลาพี่หน่อยนะ
หนูอะรอพี่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีผู้ชายที่ดีกว่าพี่เข้ามาในชีวิตหนู หนูก็ไม่แน่ใจนะว่าหนูยังรอพี่ได้หรือเปล่า
ไม่เอาสิก้อย พูดแบบนี้ พี่รู้สึกไม่สบายใจเลย เอางี้ได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่พาหนูไปเจอเขา แล้วเราก็ไปคุยเรื่องนี้กัน หนูจะได้รู้ไง ว่าพี่แคร์หนู หรือว่าแคร์เขามากกว่ากัน อีกอย่างเนี่ย เราก็จะได้จบปัญหานี้กันสักที ดีไหม
งั้นเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ พูดแล้วห้ามคืนคำนะคะ
จ้า
ฮัลโหล นี่คุณอยู่ไหนเนี่ย เมื่อคืนก็ไม่นอนบ้าน
มีธุระนิดหน่อย
แล้วคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ ฉันสั่งเค้กไว้แล้วนะ ถ้าคุณกลับมา คุณช่วยแวะเอาเค้กให้ฉันหน่อยนะ
เออ คือผมมีเรื่องสำคัญอยากคุยกับคุณหน่อย
เรื่องอะไรอ่ะ คุยตอนนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ผมไปรอคุณแถวร้านกาแฟที่ผมชอบไปแล้วกัน
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะรีบไป
รีบมาล่ะ
คุณ มันไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่มีได้ไง นี่คุณตาบอดหรือคุณแกล้งโง่แน่ คุณไม่เห็นเหรอ ใครยืนอยู่ข้างผมอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง
เลิกทำเหมือนน้องเขาเป็นอากาศได้ไหม
มันไม่จริงใช่ไหมอ่ะคุณ คุณตอบฉันมาสิว่ามันไม่จริงอ่ะ
พอเลยยุ้ย เลิกทำตัวปัญญาอ่อนสักทีได้ไหม คุณฟังผมให้ดีนะ ผมจะพูดแค่รอบเดียว งานวันเกิดแม่ผม คุณไม่ต้องไป ผมจะพาน้องผมไปเอง ส่วนเรื่องคุณกับผม เราจบเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ คุณกับผมไปเซ็นใบหย่ากัน
ไม่อยากอะไรอ่ะ ฉันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ แล้วฉันผิดอะไรอ่ะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ลองก้มมองตัวเองสิ แล้วเงยหน้าขึ้นมามองน้องเขา เห็นความแตกต่างไหม น้องเขาทั้งสวยทั้งดูดีกว่า แล้วดูคุณสิ ผอมแห้งกับผีอยู่แล้ว อย่างคุณเหรอ จะเอาอะไรไปสู้น้องเขา
ใช่ ฉันมันไม่สวย ฉันเทียบอะไรเขาไม่ได้เลย แล้วที่ฉันโทรมขนาดเนี้ย เพราะอะไรอ่ะ เพราะฉันทำงานมากเลยคุณไม่ใช่เหรอ คุณเคยช่วยอะไรฉันบ้างไหมอ่ะ แม้แต่กางเกงในคุณ ฉันก็ต้องซัก ต้องตากให้คุณ บางวันแทบไม่มีเวลาจะกินข้าวด้วยซ้ำอ่ะ ฉันแต่งงานมีสามีแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสวยโชว์ใคร และอีกอย่าง คุณเป็นคนหาเงินคนเดียว ถ้าฉันมัวแต่จะเอาเงินคุณมาทำสวย แล้วอนาคตของเราล่ะ อีกหน่อย เราก็ต้องมีลูก คุณอยากให้ลูกเกิดมาแล้วลำบากเหรอ คุณเคยนึกถึงครอบครัวบ้างไหมอ่ะ ตอนที่คุณถูกรถชนนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อ่ะ ไม่ใช่เพราะอีหน้าโง่คนนี้เหรอ ที่หอบเงินเป็นแสนๆไปช่วยคุณอะ ถ้าตอนนั้นฉันไม่เอาเงินของฉันไปช่วยคุณ และเอาเงินนั่นไปทำสวย ฉันคงสวยกว่าอีนี่เป็นล้านเท่าอะ รู้อย่างนี้ ฉันน่าจะปล่อยให้ตายไปเลยดีกว่าดีกว่า